เอวาดมอะไรอ่ะยาดมเหรอ เอวาเธอดมอะไร
หอมกลิ่นเหมือนขนมปังอบอุ่น
ไม่ใช่ยาดมแต่ดมนก
เหมือนขนม กินเหมือน
เยี่ยมว่ะ
กินเหมือนขนมปังเพิ่งอุ่นเสร็จค่ะ
แล้วดูหน้า
ยังไม่ตายนะคะหลับ
นิ่งมากนะคะหลับอยู่ วันหนึ่งนี่ดมกี่รอบคะเนี่ย
ดมหมดเพราะตัวหอมกลิ่นเหมือนขนมปังออกจากเตาอะ
มีนกเคยกินแบบขนมปังออกจากเตา
หอมค่ะ
ไม่เข้าใจ
จับมือจับมือจับมือก่อนจับมือก่อน
ไม่สนใจแล้วนะคะนี่ชีวิตของเอวามีแค่นี้อยู่กับนกแล้วก็หมาจบข่าว
หลับ เออเฮียตาย
น้องบอกว่าปากเหม็น
รักน้องนะ รักน้องนะ เขาชอบจะตายว่า Look at this stuff, isn't it neat?
เป็นบ้าแต่ก่อน
Wouldn't you think my collection complete? Wouldn't you part of that world? จริงเหรอ ถ่ายทำไม ถ้ามาลง